What's up YouTube ตัวใหม่ใน Valorant ก็ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้จะอธิบายสกิลของตัวใหม่ให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ และนี่ก็คือ agent ตัวที่ 25 ใน Valorant มีชื่อว่า Clove นั่นเองนะครับผม Clove เป็น agent ที่มาจากประเทศสกอตแลนด์และมีหน้าที่เป็น Controller นั่นเองนะครับผม แต่ไม่ใช่ Controller ธรรมดา แต่เป็น Controller สายบู๊ครับทุกคน ทุกคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ย มันเป็น Controller สายบู๊ยังไงวะจัด มาดูสกิลอันแรกของเจ้าตัว Clove เลยนะครับผมสกิล C ที่มีชื่อว่า Pick Me Up และทุกคนก็จะเข้าใจเลยว่ามันจะเป็นสายบู๊ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ ก็นี่นะผมจะเป็นสกิล C นะครับผม ซึ่งเรายิงปุ๊บ ทุกคนอาจจะมองไม่ทันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปดูใหม่ จะอยากให้ทุกคนโฟกัสที่หลอดเลือดนั่นเองนะผม ซึ่งตอนนี้ Clove ไม่มีเกราะ แต่เรามาดูตอนเขายิงแล้วกด C นะครับ กด C ปุ๊บ เกราะเพิ่มมา 50 ครับทุกคน ไม่เหมือนเลน่าเลยไอเวน คือถ้าเรากดสกิล C หรือที่มีชื่อว่า Pick Me Up ตอนเราฆ่าได้นะผม เรามีสิทธิ์บวกเกราะถึง 100 นะครับทุกคน ก็คือว่ารวมๆแล้วเรามีสิทธิ์มีเลือดกลับมาถึง 150 นะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเกราะเนี้ยมีระยะเวลาที่น้อยกว่าของเรน่านั่นเองนะผมเป็นระยะเวลาที่สั้นมาก ก็ต้องใช้ดวงแบบว่าหรือว่าแบบดูจังหวะเอาว่าเราจะกดตอนไหนนะครับ แค่นั้นนี้ไม่พอ ยังมีสกิลอีกอันนึง มาสกิลอันต่อไปครับผม อันแรกมันยังบูไม่พอ มาดูอันนี้ครับสกิล Q ของ Clove ที่มีชื่อว่า Meddle นั่นเองนะผม คือมันต้องพูดอะไรเยอะ ทุกคนดูแล้วคงอึ้งเองว่าเฮ้ยมันเวอร์ไปหรือเปล่าวะอ่ะไปดูกันเลยครับ แล้วนี่ก็คือสกิล Q นะผมที่มีชื่อว่า Meddle ของ Clove นั่นเองนะ และนี่ก็คือสกิล Q นะผมฮะถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจนะครับสกิล Q เป็นสกิล DK นะครับผม ซึ่งจะลดเลือดไปทั้งหมด 90 point ครับ Controller ลดเลือดลบ 90 ครับทุกคน คืออะไร Smoker ทำอย่างนี้ได้หรอ โอเค man โอเคครับ ก็มาดูสกิลที่ทำให้ Clove เป็น Smoker จริงๆ กันบ้างดีกว่าครับทุกคน ก็คือสกิล E นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีชื่อว่า Ruse ซึ่งเป็นสกิลในการ Smoke ในที่สุดก็เห็น Smoker เป็น Smoker ตัวจริงๆ ที่ไม่ใช่แบบในการทำ damage หรืออะไรอย่างอื่น โอเค ไปดูกันครับ ก็นี่นะผมเมื่อเรากด E นะผมก็จะมี iPad เหมือนลุงบิมขึ้นมา แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะกด smoke ตรงไหน ซึ่งไอ iPad เนี้ยก็จะมี vision ที่ไม่เยอะมากไม่เหมือน Astra หรือ Omen นะผมก็จะเป็นแบบว่าเป็น vision ตรงที่เราอยู่นั่นเองนะผมก็จะเป็น vision รอบข้าง แล้วเมื่อเรากดลงไปปุ๊บ ก็จะมีการปล่อย smoke ขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่า Clove มีทั้งหมด2 smoke นั่นเองนะผมและ smoke เนี่ยจะรีทุก 25 วินาทีนั่นเองนะผมก็คือ smoke สามารถรีได้เหมือน Omen นั่นเองนะครับผม แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอ ยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกครับทุกคนสำหรับ skill นี้ อันนี้นะผมก็เรา smoke ไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราตายแล้วทำยังไง เฮ้ย เพื่อนไม่มี smoke ใช้ อย่าไปตกใจ เราตายแล้วเรายังสามารถ smoke ได้ครับทุกคน What คือมันจะเปลี่ยน meta ในการเล่นเกมนี้ไป 100%เลย นี่จึงทำให้ Clove เป็น smoker สายบู๊นั่นเองครับทุกคน เราตายแล้วไม่ต้องเป็นห่วง เรายัง smoke ให้เธอได้ คือไม่เป็นไร ไม่มีใครสามารถโทษเราได้อีกต่อไปว่า เฮ้ยทำไมมึงไปตายก่อน ไม่มีนะครับ ตายแล้วไม่เป็นไร ยัง smoke ให้เพื่อนได้ครับผม และทุกคนคงคิดว่า เฮ้ย แค่นี้มันก็เวอร์ไปแล้วปะมีทั้งแบบว่า skill ทำ damage skill ดูดเลือด ตายแล้วยัง smoke ได้ ไปดู ulti ครับทุกคน และนี่ก็คือ skill สุดท้าย skill X หรือว่า ulti นะครับผม ซึ่งมีชื่อว่า not dead yet ถ้าแปลออกมาตรงๆก็คือฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย แปลกๆ ลองไปดูครับ ก็นี่นะผม เราอยู่ในสนามรบ แล้วเรากด Clove แล้วเราตาย เฮ้ย แต่ว่าฉันยังไม่ตายไอเวรฉันกลับมาแล้ว ไม่ต้องมีแล้วเศษ What จะบ้าไปหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า skill นี้มัน work ยังไง อย่างแรกนะผม skill นี้จะทำงานได้ต่อเมื่อเรามี ulti ครบนะครับ แล้วต่อเมื่อเรามี ulti ครบปุ๊บ เราก็ต้องไป take fight หรือเราต้องไปสู้คนนั่นเอง เมื่อเราสู้คนอยู่และเราตายนะผม ก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยตรงกลางโผล่ขึ้นมา ถ้าภายในหลอดเนี้ยระยะเวลานี้มันหมด และเราไม่กดเราไม่สามารถชุบตัวเองขึ้นมาได้ แต่ถ้าเรากดภายในก่อนที่ระยะแบบว่าหลอดนี้มันจะหมดเนี่ย เราก็จะชุบขึ้นมา ซึ่งเมื่อเราชุบขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเป็นร่างผีเหมือนเลน่านั่นเองนะผม ตอนเราฆ่าได้แล้วเรากด E หรือกดผีเหมือนเลน่าเนี่ย เราก็จะมีร่างนั้นขึ้นมา ซึ่งร่างเนี้ยจะอยู่ทั้งหมด 2 วินาที เพื่อหลบหนีศัตรูได้ ก็จะมีประมาณหน้าตาอย่างนี้นี่ครับ เราสามารถขยับซ้ายขวาหรือไปไหนยังไงก็ได้ เมื่อเราชุบตัวเองขึ้นมาเสร็จแล้ว แล้วเราหลุดออกมาจากสถานะร่างผีแล้ว มันก็จะมีหลอดอีกหนึ่งอันนั่นเองนะครับผม ซึ่งหลอดเนี้ยก็จะทำงานเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่หลอดนี้จะหมด เราต้องการที่จะ kill หรือว่าต้องเอา assist ให้ได้ครับผม ถ้าเราไม่ได้ kill หรือเราไม่ได้ assist เราก็จะกลับไปตายเหมือนในคลิปนี้ที่จัดจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบนี่เองนะครับผม
A possibility here. But knives out for Fugu.
smoke มันกว้างด้วยไหม เท่า Brim นะ
Was rather impressive, but still.
smoke เท่า Brim
Mixwell, this is what
นี่นี่นี่เห็นปะตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ แต่มันจะมีหลอดเว้ย
Can he do it?
เห็นไหมถ้าภายในหลอดเนี้ยฆ่าหรือ damage assist ไม่ได้อะ
But this is
ก็ตายเหมือนเดิม
dangerous. Can he do anything with this? Oh, he's running low on opportunities here.
ตาย
And there it is, runs out of time.
ก็นี่นะครับ หลอดก็จะมีระยะเวลาประมาณหนึ่ง ถ้าเราไม่ฆ่า หรือเราไม่ได้ assist เราก็จะกลับไปตาย แต่ถ้าเราฆ่าได้หรือเราได้ assist เราก็จะฟื้นขึ้นมาในราวนั้นทั้งราวเลยครับทุกคน มันบ้าไปหรือเปล่าครับ และนั่นก็คือสกิลคร่าวๆของ Clove นั่นเองนะผมแค่นั้นนี้พอ Clove ยังมากับแบนเนอร์ตัวใหม่ก็คือจะมีหน้าตาแบบนี้นี่เองนะครับ แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีbuddy น่ารักน่ารักแบบนี้ที่เป็นลายผีเสื้อนั่นเองนะครับผม และยังมีอีกสุดท้ายนี้เลยก็จะเป็น Ghost ของ Clove นั่นเองนะผมบอกเลยว่า น่ารักมากๆ แล้วทุกคนคิดยังไงกับเจ้าตัว agent ใหม่ที่มีชื่อว่า Clove นะครับผมก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วย Road to 40,000 subscribers ครับทุกคนก็ฝากตัวด้วยกันนะครับผม แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ